สวัสดีนายหัวจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีน้องโรบล็อกหนึ่งขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ วันนี้มาดึกมากเลย <laughs> วันนี้มาสามทุ่มเจ็ดนาทีของที่นี่นะ ไปเข้าป่ามา เข้าป่ามากลับมาก็มาตัดวิดีโอ เสร็จแล้ว กว่าจะเสร็จก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆ มาทอดไข่ให้ลูกสาวกินป้อน ป้อนนั่นป้อนนี่ให้ลูกสาว ก็เลยสามทุ่มพอดี ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าทุกคนค่ะ ทำกับข้าวไว้แล้วนะ ทอดไข่เจียว ทอดไข่เจียวง่ายๆ เดี๋ยวล้างขนมให้ลูกสาวก่อน
Where is the Dudu?
แบก
Bag not.
two three แบกกูไก่มีมีเวียม
Nikukaj bag not.
No finish back เงียเวียม ล้างขวดนมก่อนทุกคน
Not bag.
อะไรบูบาเนี้ย
What?
บูบา
Ako?
บูบา
What Dubai? Aha. You know.
ตอนนี้ฉันชอบขึ้นเสียงยังก็สิฉันชิสันกี้ขึ้นเสียงนะคะ เมื่อกี้เป็นนางยักษ์นะคะ เมื่อกี้เป็นนางยักษ์ทุกคน
Jedno Dudu.
เป็นนางยักษ์ ออกมาจากลูกได้ไม่ถึงห้านาทีนะคะทุกคน ไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำไปนะ วนมาหาเราอีกแล้วโอ้ยหลายเออช่องนี้บนลูกบนผัวนะคะทุกคน บนลูกบนผัว เดี๋ยว เดี๋ยวล้างขวดนมเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วหิวข้าว ไปกินพวก ปิ้งย่างไส้กงไส้กรอกฝรั่งมาทุกคนก็ไม่ได้กินเยอะหรอก กินแค่แบบพอเป็นพิธีพิธีอะนะ พอกลับมาบ้านก็เลยหิวมากนะคะทุกคน อืม หิวมาก กลับมาก็เลยหิว สัญญาณดีไหมเนี่ย สัญญาณมันดีไหมหรือว่าตก หรือว่ามัน หรือว่าเขาไล่เราตกเวทีอีกแล้วนะ สัญญาณน่าจะดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเห็นคนดูอยู่สองสามคน ล้างขวดนมก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปกินข้าวกับไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหายร้อนแล้วมั้ง ผ่านไปสิบห้านาที อืม คงจะหายร้อนแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้มาตอนสามทุ่มนะ มีคนเข้ามาดูเราไหมเนาะ ชงนมให้ลูกสาวก่อน ดูซิว่าสัญญาณเรามันยังดีเหมือนเดิมไหม อืมอืมอืมโอเค สัญญาณดีเหมือนเดิม สัญญาณชัดดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเวฟข้าวก่อน เวฟก็ข้าวเหลือแค่นี้พอดีทุกคน ข้าวเหลือจึ้งหนึ่ง ไม่เป็นไร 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 กินได้อยู่ เราก็จะกินมะม่วงนะคะวันนี้ ตอนแรกว่าจะบ่มมะม่วงเอาไว้ทำ เอ่อ ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน แต่ว่าคิดไปคิดมา เอาไว้วันหลัง เพราะว่ารู้สึกว่าอยากกินของหวานๆนะคะ เดี๋ยวไปล้างก่อน ดีหรือยังสัญญาณ สัญญาณฉันดีหรือยัง ทุกคนค่ะสัญญาณเรายังดีเหมือนเดิมไหมคะ จากเรายังหมดนะ โอเคสัญญาณได้อยู่แสดงว่าอีกเครื่องหนึ่งแสดงว่าอีกเครื่องหนึ่งมัน